โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะทุกคน วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับรถป้ายแดงอีกแล้วนะครับผม นี่ก็เพิ่งไปถอยมาใหม่นะทุกคนจากศูนย์เลยนะ ก็แต่งออกศูนย์เลยอะคันเนี้ยนะ <laughs> ก็จะเป็น Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับผม เป็นหัวลากนั่นเองนะทุกคน ก็คันนี้ป้ายแดงใหม่เอี่ยมเลยนะ ก็คันนี้จะแต่งเรียบๆนะทุกคน เดี๋ยวจะรีวิวชุดแต่งนะทุกคน มีพวกคานไฟแล้วก็ไฟปาตาเน่แต่งนะครับผม แล้วก็มีชุดกระจกนี่กระจกเลสนะครับผมทุกคน แล้วก็กันชนแต่งนี่พวกไอ้แก้มข้าง แล้วก็ด้านข้างพวกนี้เป็นโครเมียมหมดเลยนะ นี่แล้วก็มีชุดไฟกันชนด้วย ไฟราวกันชนนะทุกคน ซึ่งคันนี้แต่งมาเรียบๆนะ อาจจะเน้นเป็นโทนขาวนะทุกคน ซึ่งแต่งสไตล์ผมเลยนะ คือผมชอบมากนะทรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวมีภารกิจนะทุกคนวันนี้ก็คือเราจะพาเจ้าหัวลากคันนี้ไปย้ายรถเกี่ยว ก็คือเป็นรถเกี่ยวที่บ้านผมเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะย้ายไปหน้างานใหม่ก็คือลงเกี่ยวผิดแปลงอะนะ โอ้ย <laughs> พลาดเลยนะ ดีนะยังไม่เกี่ยวไปเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ทำการจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โห จะพลาดแบบนี้นะ <laughs> โอเค ก็อยู่กับแมปฝรั่งเหมือนเดิมนะทุกคน ซึ่งแมปนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะ ก็เหมาะกับการเกี่ยวข้าวกับตัดอ้อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวถึงฤดูการตัดอ้อยอาจจะมาเล่นแมปนี้บ่อยๆนะครับผม อ่ะ โอเค ส่วนวันนี้ลากเป็นหางโรเบตยาวเลยนะ ดูดิ ก็คือเราจะขึ้นรถเกี่ยวสองคันเลยนะทุกคน โอเค ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะ แล้วก็ไปดูกันเลยนะ นี่ โอเค ไป นี่ โอ้โห คันนี้มีท่อแต่งนะทุกคน นี่เป็นท่อที่ตีคอยื่นออกมาด้านข้างอย่างนี้เลยนะผม แล้วก็ข้างหลังก็จะใส่เป็นพวกชุดเหล็กไอ้ตรงหมวกนะทุกคน นี่ โอเค ป้ายแดง แล้วก็ไล่บังฝุ่นใหม่ด้วยคันนี้ ไป ออกไปรับรถเกี่ยวกันเลยนะทุกคน นะ ไป นี่ ให้ดูไฟ มีแต่สามชาติด้วยเนี่ย คันนี้มีเพลงด้วยนะ ฟังสักหน่อยไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะ นี่
เราไม่ใช่เด็กงานช่างภาพแล้วกันนะครับ อีเบิงจังปังฟ้า
เป็นหมอลำนะ เป็นหมอลำ <laughs> โอเค ไป เอาเวลาเล่นกับเพื่อนๆผมก็เปิดอย่างนี้แหละ มันสนุกดีนะทุกคน นี่ โอเคครับผมเปิดนานไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> โอเค เปิดเลยครับผม ออกเดินทางกันเลย ซึ่งหน้างานใหม่ของเราก็อยู่ไกลพอสมควรเลยนะทุกคนนะ ก็อาจจะทำเวลาหน่อยแล้วกัน ถ้าเป็นรถเปล่าตัวนี้อาจจะวิ่งเร็วหน่อยนะทุกคน แต่ถ้าผมขึ้นรถเกี่ยวแล้วอาจจะวิ่งช้าลงนะ เพราะว่าเราเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก มาเวแบบปลอดภัยซะแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะทุกคน นี่ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ อยากให้เอาคันนี้ไปขนอะไรเดี๋ยวจัดให้นะทุกคน นี่ ไปครับผม ก็ฝั่งขวามือเราก็จะเป็นร้านค้านะทุกคน ดูดิ รถจอดเต็มเลย <laughs> ไปครับผม ตรงเลยนะ โอ้ แบบนี้อย่างใหญ่ดูดิ ใหญ่กว้างมากเลยนะ แต่ว่ายังไม่มีดินนะ แบบนี้ผมว่าจะไปเขียนโค้ดดินลงอยู่ เผื่อได้มีงานลอกคลองอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ไปครับผม อาทิตย์นี้อาจจะยังไม่ได้แจกมอดนะทุกคน ก็ใครที่อยากให้พี่แจกอะไรก็ลองคอมเมนต์มา เดี๋ยวพี่จะทำแจกในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะผม อ่าโอ้อย่างหล่อทุกคนมุมนี้ดูดิ ไปเลยครับ ไปเลยครับ รถเกี่ยวอยู่ข้างหน้าเลยนะทุกคน ซึ่งรถเกี่ยวที่เราจะไปย้ายวันนี้ก็จะเป็นวรพจน์กับบอยเจริญนะทุกคน อ่า สองคันนี้แหละ ผมบอกเลยนะทุกคน แมปนี้เป็นแมปที่ข้าวสวยมากเลยนะ ผมชอบข้าวตรงแบบนี้แหละ มันดูแบบ texture มันสวยกว่าพวกข้าวบาเล่กับข้าวโอ๊ตนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรนะ <laughs> นี่ไงถึงแล้วนะผม นี่รถเกี่ยวจอดรอเลยนะ ก็คือมาเกี่ยวตอนคลิปแจกมอดหกล้อนั่นแหละนะ โอเค ก็เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะทุกคน นี่ จะมีรถมาไหมวะเนี่ย <laughs> แบบนี้ไม่น่ามีรถมานะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่กลางป่ากลางดงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะผม นี่ โอเค ดับเครื่องไว้ก่อนละกัน ไปครับ เดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวขึ้นเลยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเอาเจ้าบอยเจริญขึ้นก่อนดีกว่านะ <laughs> โอเค นี่ บอยเจริญการช่างนะทุกคน ก็คันนี้ผมได้ทำการเล่นไปแล้วแหละรอบหนึ่งนะทุกคน ไป โอ้ ปากเกี่ยวยกสูงมากเลยนะเนี่ย แต่ก็ดีนะ เวลาเราข้ามคันนามันจะได้ข้ามง่ายๆนะ <laughs> นี่รถเกี่ยวติดบังฝุ่นเท่ไหมล่ะเคยเห็นไหม <laughs> ไปเลยครับผม โอ้ทางสุดยอดมากเลยนะ นี่ ไปครับผม ขึ้นพอดีไหมเนี่ย โอ้พอดีเลยนะทุกคน โอ้ ดูแท็กดิ <laughs> พอดีเลยนะ <laughs> นี่มันจะได้ขยับมางี้ไม่ต้องเอาปากเกี่ยวลงนะทุกคนนี่แหละข้อดีของปากเกี่ยวยกสูงนะ โอ้แล้วคันต่อไปจะขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวยกปากเกี่ยวไว้อย่างนี้แหละนะ <laughs> โอ้เท่ดีป่ะ โอเคเดี๋ยวขอเก็บอุ้มก่อนแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเราเอาวรพจน์ขึ้นต่อเลยแล้วกันนะผม นี่วรพจน์ตู้แอร์นะคันนี้ เดี๋ยว คันนี้ยังไม่เก็บอุ้มนี่หว่า อ่ะเก็บอุ้มก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน เอ๊ะทำไมเก็บอุ้มไม่ได้วะเดี๋ยวนะ เก็บอุ้ม อ๋อโอเคได้แล้วครับผม นี่เปิดประตูได้นะ โอ้โหใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น <laughs> คันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะทุกคน ผู้รู้สึกว่าคันนี้ใบแท็กจะกว้างนะ นี่โอเค โอ้ยเฮ้ย ขึ้นสองคันนะนี่ เดี๋ยวนะมันจะยกหางขึ้นได้ไหมนี่ เดี๋ยวลองดูนะทุกคนโอ้โหเอาละโอ้โห หางขึ้นได้ไหมเนี่ยนั่นไงติดโอ้โห <laughs> มันขึ้นได้ทีละคันว่ะ ดูดิ โอ้เราจะแบกไปอย่างนี้เหรอวะ <laughs> โอ้แล้วทางไกลด้วยสิประเด็น โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมวิ่งสองรอบเลยแล้วกันนะวันนี้อ่าโอเคครับผมไปนึกว่าเราจะไปอย่างนี้ดีวะเออเดี๋ยว <laughs> เมื่อไม่มีการเสียเวลาเอางี้ดีกว่าทุกคนแบกไปทั้งสองเลยนะ <laughs> ไป โอเคโอ้ดูพลังสามหกคันนี้มันจะไหวไหมนี่ อืม โอ้ เดี๋ยวล็อกสายก่อนนะ ไม่รู้จะล็อกได้ไหมนี่ ไปครับผม อืม รถเกี่ยวเล่นซะแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูไอ้นี่ก่อน เออเออเออ ทำไมรถเกี่ยวมันขยับงี้วะเดี๋ยวถอยหลังก่อนนะ ไปลองวางปลาเกี่ยวดูดิ อ่าโอเคได้อยู่นะทุกคน ไป โหอย่างสุดอะ <laughs> แบกรถเกี่ยวสองคันนะทุกคน จะสุดไปไหนลูกเพ่ ไปครับผมเดินทางกันยาวๆเลยนะ ยาวไปเลยครับผมมา สายแบก <laughs> โอ้อย่างเท่ดูดิ ชิก้าสายแบกนะ ไม่ใช่ชิก้า จี เอ็กซ์ แซด นะ <laughs> ไปครับผมดูสิจะรอดหรือจะร่วงนะวันเนี้ย <laughs> เออระวังตกนะ ผมว่าหางโรเบตมันยังยาวไม่พอว่ะทุกคน <laughs> โอ้ เกินไปจริงๆนะนี่คนแบกเนี่ยเกินไปจริง มาเลยครับผมดูแมปแล้วเมื่อกี้นี้ตรงให้สุดทางเลยนะ โอ้ลูกพี่สายแบกจริง เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันนะทุกคน ขับเร็วไม่ได้นะยิ่งแต่ล้อยกแบบนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปช้าๆเอาละกัน โอ้หนักเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยทุกคน <laughs> น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะ รถเกี่ยวคันนึงก็เกือบสามสิบตันแล้วอะ โอเค ข้ามสะพานนี้เลยนะ โอ้โห แล้วยิ่งแต่ข้ามสะพานด้วย รอดไหมนี่ <laughs> โอเคครับผม นี่เลี้ยวโค้งนี้เลยนะ โอ้ ระวังแหกโค้งนะลูกพี่ <laughs> เอ้ย นั่นไง นั่นไง โอ้ ตรงนั้นมีคลองใหญ่ด้วยนะนั่น ไปครับผม ตรงกันยาวๆเลยวันนี้ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบ นะทุกคน สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้แหละ ตอนไหนจะถึงวันนี้ <laughs> โอ้ ไกลเอาเรื่องนะทุกคน โอ้ รถเกี่ยวก็ไม่รู้นี่จะตกวันไหนนะเนี่ย <laughs> โอ้ เลยครับ เราก็เดินทางกันยาวๆเลยแล้วกัน นี่ โอเคถึงแล้วทุกคน นี่แหละ เลี้ยวสะพานนี่แหละ ผมจำได้นะ อ่า โอ้โห สะพาน นี่แหละ เราจะเลี้ยวเข้าเนี่ย มันจะเลี้ยวได้ไหมนี่ โอ้โห ติดต้นไม้ด้วย ต้องถอยว่ะ ผมต้องถอยห่างเข้าข้างคลองนี้นะทุกคน โอเค ขอถอยก่อนแล้วกัน เลยถอยได้อยู่นะ โอเค นี่แหละ อื้อหือ เนี่ยทุกคนมันทางกลับรถก็แคบนะ <laughs> รถก็ยาวด้วยประเด็น โอเค ไปเลยครับผม โอ้ ของน้ำ ของใหญ่นะตรงเนี้ย ไปเลยครับผม ตามทางนี้เลยนะ นี่แหละ โอ้ ตรงนี้เป็นโคลนอีกทีนี่ <laughs> เอาแล้ว รถเราจะติดไหมวะ โอ้ยเดี๋ยวแต่รถเกี่ยวมันเอียงว่ะ โอ้สวยละทุกคนเดี๋ยวผมขอจัดรถเกี่ยวใหม่ก่อนนะนะ โอเคผมก็เอารถขึ้นได้ไปที่เรียบร้อยแล้วไป เราลุยกันต่อเลยดูดิตอนนี้ทางค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดินมันใกล้น้ำนะทุกคนมันน่วมนะตรงเนี้ย โอ้โหดูดิ <laughs> จะไปรอดไหมนี่ โอ้โหดูทาง ฝนเพิ่งตกเหรอวะเนี่ย <laughs> ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละทุกคนนะอดใจรอสักนิดหนึ่ง <laughs> โอเคไป โอ้โห สุดยอดเลยว่ะทางเส้นนี้ รถไถน่าจะวิ่งมันนะ <laughs> โอเคเลี้ยวตรงนี้แล้วเนี่ยเลี้ยวได้ไหมวะ โอ้โห เอาเรื่องวะ <laughs> โอ้ล้อจมว่ะเฮ้ย อืมไปครับผม ถึงยังวะนี่อ๋อโอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วแหละนะนี่เดี๋ยวเราจะเอารถเกี่ยวลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่า ไป นี่เอาคันนี้ลงก่อนนะ โอเคครับผมอ่า แต่ว่ายังไม่เกี่ยวหรอกเอามาจอดไว้นี่ก่อนนะ <laughs> โอเคจอดไว้นี่แหละโอ้ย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 รถเป็นไรวะ <laughs> เอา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  โอ้ดับเครื่องไว้ดีกว่า โอ้อันตรายเกิน ไปเอาคันนี้ลงต่อเลยครับผม เดี๋ยวเราจะลองลงมุมมองภายในดูนะนี่ โอ้อย่างสูงอะดูดิ สูงจัดเลยนะทุกคน นี่โอเคจอดไปตรงนี้แล้วกัน อ่ะโอเคผมก็วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะ มาย้ายรถเกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็ขอเข้ามานะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ